แพทย์หญิงสุรัสวดี อำนักมณีค่ะ สูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ ในหญิงตั้งครรภ์ช่วง 8 สัปดาห์แรกจะมีการขยายขนาดของเต้านมค่อนข้างเยอะนะคะ เต้านมจะโตขึ้นประมาณ 25-50% ขณะเดียวกันก็จะมีอาการทรวงอกที่มีการขยายขนาดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกของการตั้งครรภ์จะมีอาการเจ็บ แล้วก็มีอาการเสียวๆบริเวณเต้านมเกิดขึ้นค่ะ ปกติเวลาขยายเนี่ยก็จะขยายพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะ การที่เราจะมีการเจ็บข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ในกรณีที่ว่าเนื้อเต้านมข้างนั้นเยอะกว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเจ็บเท่าๆกันพร้อมๆกันทั้งสองข้างนะคะ การที่มีการเจ็บข้างเดียวเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาสาเหตุว่ามีเรื่องของกล้ามเนื้อเอ็นอักเสบไหมหรือว่ามีเรื่องของถุงน้ำหรือว่ามีก้อนในเต้านมหรือเปล่า เมื่อคุณแม่เริ่มมีอาการเจ็บเต้านมเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่แนะนำก็คือเราควรจะมีการปรับขนาดของยกทรงให้พอดีกับเต้านมนะคะ หลีกเลี่ยงยกทรงที่มีโครงแข็งทำให้เกิดอาการเจ็บนะคะ การประคบอุ่นช่วยได้นะคะ หรือถ้าเจ็บมากๆนะก็อาจจะมีการทานยาพาราได้ค่ะ ช่วง 2 เดือนแรกจะมีการขยายขนาดอย่างรวดเร็ว ช่วงนั้นจะมีอาการเจ็บเยอะหน่อย พอหลังจาก 2 เดือนเนี่ยอาการเจ็บจะค่อยๆลดลงนะคะ แต่ว่าเต้านมเองก็ยังต้องขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรามีการปรับตัวเรื่องของการขยายขนาดของยกทรงให้เหมาะสมกับตัวเรา ร่วมกับ ควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วนเร็วไป ควบคุมอาหาร ไม่ว่าจะอาหารหวานจัดเค็มจัดมันจัดที่ทำให้ตัวบวมเนี่ยถ้าเรามีการควบคุมพวกนี้อาการเจ็บเต้านมก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ อาการเจ็บเต้านมที่เกิดขึ้นในหญิงตั้งครรภ์ในช่วง 2 เดือนแรกก็เป็นเรื่องที่พบได้นะคะ แต่ถ้ามีอาการผิดปกติร่วมด้วย เช่นมีการคลำได้ก้อนนะคะ หรือว่ามีเจ็บข้างใดข้างหนึ่งผิดปกติ แล้วก็มีการขยายของขนาดเต้านมที่มากกว่าปกติ มีอาการลักษณะของการอักเสบไม่ว่าจะเป็นปวดบวมแดงร้อน หรือว่ามีเลือดออกจากหัวนม อาการพวกนี้เป็นอาการที่คุณแม่จะต้องมาพบแพทย์นะคะ เพื่อรับการรักษารับการตรวจวินิจฉัยอย่างเร็วที่สุดค่ะ